เนี่ยครับลงเนินแล้วนะ
อ๋อ ตรงนี้
ใช่
รูปมันไม่ชัดอ่ะ
ใครคนวะ
เป็นไงบ้างนะ จบยัง
เคยพี่เคยอยากเสีย
แล้ว
เฮ้ย
รอประกาศ
ไม่ เสียงหนูจะจบหรือยัง
คืออย่างนี้ตะเกียลุงอ่ะ แบบตะเกียมีแบบเซลล์สมองอ่ะเขาบอกว่าคนแบบมีคนคนนึงอ่ะน่ารักมากเลยอ่ะลุงก็เลยแบบ เผลอกด follow ไอ จี ไปแล้วอ่ะแล้วก็ไปเมนนิดนึงอ่ะหลานคิดว่าไงวะ
อยู่แก๊งไหนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันน่ะ แก๊งอะไรหรือน้ำตาลน้ำตาลอ่ะ
หนูรู้ เดี๋ยวหนูพาไป อยู่สภาตอนนี้
ฮะ เดี๋ยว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 
หนูรู้
เดี๋ยว
อยู่สภาตอนนี้
ไม่ใช่เดี๋ยวใจเย็น โหแม่งหน่วงจัดคนข้างในต้องเยอะแน่เลย แค่น้องเลิฟฟื้นขึ้นมาเองซะ
สวัสดีครับนะ ผมกำลังลงไปกินข้าวมาแล้วผมก็เปิด live stream นะ แล้วผมก็เห็นทั้งหมด
ขออนุญาตเปิดเพลงขับรถไป เวลาผมเปิดเพลงอีกเครื่องหนึ่งคนดูไม่ได้ยินใช่ไหม ขาวดำแม่งกำลังมาเลยว่ะเพลงแม่งโดน ฮะ เปิดแล้วได้ยินเหรอ ถ้าได้ยินนี่คือผมโดนลิขสิทธิ์เลยนะ ผมฟังอีกเครื่องหนึ่งแค่ลิขสิทธิ์หมดเลย เพลงขาวดำครับขาวดำ โอเค ไม่ได้ยินโอเค นะก็เชื่อตกตกใจไง มีหน้าแม่งขึ้นลิขสิทธิ์เยอะ นะระวังปิวอันนี้ปั่นละนี่ปั่นละ สำหรับชุมชนมันชื่อเกม จี ที เอ ครับ จี ที เอ มันเล่นได้แค่ในคอมนะครับ
โอ้ย เรียบร้อย ดีครับ น้าศิลาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ให้ผมชุบชุบให้ก่อนไหม
อ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปโรงพยาบาลทีเดียวเลยครับ
โอเคครับ
สวัสดีครับคุณผู้หญิง
ครับ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ยาหม่องครับ
ชื่อยามองอ๋ออันนี้อยู่กับแฟนเหรอครับ
ไม่ใช่ครับพี่ในแก๊งเขาเหม่อครับ
อ๋ออันนี้แก๊งอะไรครับพี่
คอยหมันครับ
คอยหมันเหรอ
ใช่
อันนี้ไปไหนกันมาครับแรลลี่เหรอ
เอ่อไปตีกันมาครับ
ไปตีกันเหรอ
ใช่ครับ
ผมอยากเข้าแก๊งเดียวกับพี่อะครับ
หืม
ผมขอเข้าได้ไหมครับ
ใคร ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อบิลลี่ครับ
อ๋อคุณบิลลี่เหรอครับแก๊งไม่ได้ตึงอะไรครับ
ครับผม ผมไม่ได้เอาตึงครับ
คุณบิลลี่ชอบติงตองไหม
ผมผมชอบคุณอะ
อะไรครับเนี่ย ครับ คุณจะไม่ชนใช่ไหมอะ
อืมไม่มีชนหรอกครับเดี๋ยวชนเดี๋ยวผมทิ้งหลานผมเลยแล้วก็ผมไปกับคุณแทน
วิญญาณหลานเสียใจแย่แล้วครับ
เอ๊ะ มันดิ้นครับมันดิ้น เดี๋ยวมาเจอกันนะครับคุณ
อ๋อ ครับ
ยามองเดี๋ยวไว้ผมจะมาทานะครับ
ครับ ได้ครับ
ปกติอยู่แลนด์ไหนครับเนี่ย
อยู่พัทยาครับ
พัทยาเหรอ
ใช่ครับ
ใกล้ๆครับเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับคุณยามอง
ครับผม
แต่ถ้าเกิดว่าจะให้ดีช่วยส่งเบอร์ให้หน่อยได้ไหมครับ
อะไรนะครับ
เบอร์ผมเจ็ดหกเจ็ดศูนย์แปดครับส่งเบอร์มาหน่อยนะ
เอาดี
อุ้ยจำไม่ได้ครับ
เจ็ดหกเจ็ดศูนย์แปดครับ
เจ็ดหกเจ็ดศูนย์แปด เจ็ดหกเจ็ดศูนย์แปด
เดี๋ยวมันจะลง
เอาแรงดัน
เมมเมมหน่อย
นะ
โอ้โห
แรงดันนะโทษที
เจ็ดหกเจ็ดศูนย์แปด
อุ้ยเขาบอกต้องถึงสภาถึงจะชนะไม่ใช่เหรอครับนี่กำลังรีบครับหยิบโทรศัพท์ไม่ได้ครับ
อ้าว แล้วเจ๊อะแล้วพี่หนนอะ
ยูมึงดูดิยู
ทำไมเจ๊ดีอยู่นิ่งอะใช่เจ๊ดีปะ
เด็กมึงเอวเด็กมึงเอวโคตรดีอ่ะ
อยู่นะไม่เห็นนะ โอ้โห
ดูดิ
เอ้ย
เฮียแม่งแม่งด้าวบอร์ดพังหมดเลยอ่ะดูดิ
พี่หนนไปไหนอะ
นี่หำหรือหางเสือเนี่ย
อองแล้วพี่หนนไปไหนอะ
หำหรือหางเสือวะเนี่ยดูดิยู
เดี๋ยวว่าฝึกนิดนึงฮะนะช่วงนี้
เจ๊ดีพี่หนน
เธอบอกด้วย
บัตรสีบัตรเหลือง
กูว่าแม่งโดนกวาดไปแล้วมั้งนะเลนเลนเขาด้วยนะ ลุงหาไม่ได้สองแสนให้มึงเว้ย ลุงให้พี่สิริไปนะห้าแสน
ลุงหายังไงอะห้าแสน
ไอหมาภูคืออะไรอ่ะ โหลดใน Steam ครับโปรแกรม Steam ในคอมครับ อะไรนะอยู่นะ
ลุงหายังไงอะ
ขอ ขอทานออนไลน์ได้ผลเสมอ แล้วเนี่ยลุงก็หามาได้อีกสองแสนให้มึง
ตอนเนี้ยลุง
<coughs>
มันจะมีการโหวตขึ้นสล็อตอีกคนนึง
อ๋อฮะ
มีชื่อพี่สิริอยู่ในนั้นด้วยมีสามชื่อแล้วก็มีพี่มีชื่อพี่สิริอยู่ในนั้นหนึ่งคน
ดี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  ดีแล้ว ลุงก็อยากจะช่วยพี่สิริ
ขอให้ได้ขอให้โดนเดี๋ยวดูช่วยอวย
จัดไปหลานเลิฟ
แต่หนูบอกลุงแล้วแหละว่าเอาคนนี้เอาคนนี้
อยู่ในไหนอ่ะ มี warp ด้วยเหรอไหนไหนไหนมาดูหน่อยดิ สัญญาที่ ไหนเดี๋ยวเข้าไปดูหน่อยดิ อาชีพนะ อยู่ในไหนอ่ะ ผมเพิ่งตามมาจากแชทนะสวัสดีครับ เอ้ยไม่ไม่ได้มันมันอยู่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 ในค่ายไหนครับอยากรู้
โซนที่ไหนต่อเลย
หมอหมาผมตายครับ
อิ่มใจไหมเหรอ
โอ้โห
เอ้ยหลานผมตายครับ
ขอบคุณนะครับ ครับ โชว์บัตรแก๊งให้หน่อยครับ
อืม
ขอบคุณครับ
อ้าวพี่โป๊ยสั่งลาแล้ว
ยูเดี๋ยวลุงมานะ ลืมเธอไม่ไหว พี่เปิดกล้องอยู่เหรอโอ้ยเอาเฮีย สวย ขอบคุณมากครับที่เตือนสวยแล้วกู
อาร์มเหรอ
ใส่ใส่บินสักสองพัน
เข้าเวรเปล่าพี่
อ่ะเข้ามาแล้วคือเข้ามาแล้วก็คือนั่งแอคด้วย
มันสลับค่ะ
เขาไม่เปิดกล้องอ่ะ
วางเลยครับคนไข้
สองแปดครับ
เอาปั๊มคนไข้ก่อนปั๊มไม่ได้ลืมไปเอาไว้ดี
ไปทำอะไรอ่ะ
เจอกันในหวาน
ไปเที่ยว
โชคดีฮะ
ครับมีแก๊งไหมครับคุณผู้หญิง
ไม่มีแกงค่ะ
ครับขออนุญาตใส่บินครับ
นอนนะครับ
นอนไหมครับได้ครับ
ไอ้เต้ามารู้เหรอ แป๊บนึง
นอนไหมครับ
มาครับ
ครับ
เอ่อพี่เรา
เนี่ยครับลงเนินแล้วนะ
อ๋อ ตรงนี้
ใช่
ติ๊กลานะ
ว้า
ลาเวรวันนี้เวรเที่ยงคืนลาคนแคมป์ แคมป์
รูปมันไม่ชัดอ่ะ
ใครคนวะ
เป็นไงบ้างยูนะ จบยัง
เคยพี่เคยอย่างเสียแล้ว รอประกาศ
ไม่ เสียงหนูจะจบหรือยัง
เออลืมว่าตื่นแล้วนี่หว่า จะจบแล้วพี่
เออ
มันเรียกไม่ตอบทำไงดี
ครับวิว่าไงครับคุณโตชิโร่วาตานาเบะ
เอาขึ้นไปดาดฟ้า
คุณโตชิโร่วาตาฮัมเบ้
เอ่อเคสหมอบาโวครับ
ทำไมพวกพี่ต้องยืนเฝ้าอ่ะ
นี่อ่านปะเนี่ย
เพราะหนูเป็นน้องสาวที่น่ารัก
งั้นก็เคสร้านเลย
อ่านป่ะ เหรอทำไมไม่เข้าเวรแล้วมานั่งเล่น เพื่อ
งอนขี้เกียจแล้ว
คิดอะไรคนเรา
เพื่อ
ไปทำงานข้างนอก
มันก็คิดได้หลาย
ไปทำอะไร
เลยร้าน
ใช่ใช่
ไม่รู้
นัดเดี๋ยวดีไปไปจีเหล็กไปมาขายหมอพอยต์
โอเค
เท่าไหร่
สามห้าสี่สิบอ่ะไม่รู้
สามารถได้สิบหรอเฮ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะ
ทำเลยไปจีเหล็กเลย
กี่แท่งกี่แท่ง
คุณหมอนู่นนู่นนู่นชี้จนนิ้วจะถึงเพดานแล้วครับ
เออมีอะไรรับหมดตอนเนี้ย
โอเคผม
คิมิคิมิเคสนะคิมิ
มาขายหมอพอยต์ตอนตีสามได้เลย
เรียบร้อยฮะ
ครับ ขอบคุณครับคุณหมอ
หายแล้วค่ะ
เลยนะครับเนี่ย
เสียงสั่นด้วย
คิมิอยู่ไหม
เรียกไม่ได้ยินเนี่ย
เออขอทางหน่อยครับ
อ่างั้นต้มจืดเลยครับต้มจืดรัดเลยแปดเก้าสี่สี่หนึ่ง
จัดการไงดี
เรียบร้อยครับ สองแปดฮะ
แล้วแต่เลย
สองแปดเช่นกันนะ
หายยัง
หายแล้วพี่
กอดที่เธอฝันกูเปลี่ยนเพลงก่อนกูเปลี่ยนเพลงก่อน
น้องสาวผมหายแล้ว
ชี้นิ้วหน่อยครับ
นิ้วน้องหักครับ ไอ้บี้ชี้นิ้วสิ
อ้าว
บี้
<laughs> นึกว่าหลับจริง <laughs> ไรครับ
ครับ
สองสาวอีกแล้วเสือกส้มเสือกส้มซับกูอยู่ไหนส้ม ควายเอ้ย
รอยครับ
เชี่ยพี่มึงยังไม่ซับอีเหี้ย ยูหลานเลิฟลุงมาแล้ว ตะกี้อะ ลุงไปเจออะไรดีๆมาบนโลกใบนี้เว้ยหลานเลิฟ
น้าเหรอ
ฮะ
ไว้
ใครอะ
น้าเหรอคะเจหลี่ค่ะ
เจหลี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนา
สวัสดีเจโอ้โหเจมานี่เซ็กซี่เลยนะ
ใช่ป้าตูดเด้งป้า
ตูดเด้งมากเลยนะตบมากเลยเนี่ยเด้งมากผีอะผี
ตบตูดใช่ไหมไม่ใช่ตบหน้าเนาะ
ตบตูดจ้า ยกเว้นเวลาที่เธอเห็นวางขา ยกเว้นเวลาที่ฉันหลับตาให้อยู่ไปแป๊บนึงนะ ไม่มีตังค์แล้วเออเรื่องของมึงไอ้เหี้ย ทำไมมันมาเพลงนี้วะ เอาเพลงนี้คิมิโนโตะ จบจบไป เดี๋ยวลุงต้องไปเบิกตังค์ให้เองรับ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  วอโอวอโอ
มีชื่อเจหลี่ในสามคนนั้นด้วยนะลุงคู่แข่งพี่สิริตอนนี้
เฮ้ยเจหลีขับรถเก่ง
มันว่าหนึ่งอะดี นี่ที่รับใช่ไหมลุง
ไม่เดี๋ยวเข้าไปข้างใน เรียกอะไรครับ แต่เอ้ยเฮียเฮ้ยกูพูดเพราะทำไมเนี่ย กูติดกูติด
ไม่ต้องพูด
อ๋อไม่ต้องให้เลขคืออย่างนี้ตะเกียลุงอ่ะแบบตะเกียมีแบบเซลล์สมองอ่ะเขาบอกว่าคนแบบมีคนคนนึงอ่ะน่ารักมากเลยอ่ะลุงก็เลยแบบ เผลอกด follow ไอ จี ไปแล้วอ่ะแล้วก็ไปเมนนิดนึงอ่ะหลานคิดว่าไงวะ
อยู่แก๊งไหนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันน่ะ แก๊งอะไรหรือน้ำตาลน้ำตาลอ่ะ
หนูรู้เดี๋ยวหนูพาไป อยู่สภาตอนนี้
เดี๋ยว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 
อยู่สภาตอนนี้
ไม่ใช่เดี๋ยวใจเย็น ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันแจ้งแบนนะเว้ยเฮ้ย
ไม่ไม่เดี๋ยวหนูจะแบบเนียนๆลุงแบบ นี่นี่คนที่หนูตีด้วยมีคนนึงน่ารักมากเลยลุง ชื่อเมด้าซาวดีซาวดีเดี๋ยวหนูพาไปแนะนำเนี่ย
เมต้าเหรอ
เมด้าเมด้า
มึงเชื่อไหมไม่มึงกับกูเนี่ยโดนแน่รอบเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งโดนเด้งแน่ไอ้สัส
เนียนๆลุงเนียนๆตามบทตามบท <coughs> คัด เขาชิบหายเขาไปหมดแล้วเขาสั้นอ๋ออยู่คุยข้างใน
เป็นอะไรที่ดีขึ้นมีแต่
เอฟ จี ก็แค่ชื่อรถอายุไวจัดเหี้ย
คำข้างหลังเสื้อวันนั้นผมพี่อยู่ปะวะ พี่ไม่ได้อยู่อยู่เหรอที่นั่งคุยอยู่ไม่โจรหน้าคุก
เขาอยู่ข้างในเขาอยู่ข้างใน
โหแม่งหน่วงจัดคนข้างในต้องเยอะแน่เลย ไอ้เหี้ย
นะ
แค่น้องเลิฟฟื้นขึ้นมาเองซะ
สวัสดีครับนะ ผมกำลังลงไปกินข้าวมาแล้วผมก็เปิด live stream นะแล้วผมก็เห็นทั้งหมด <laughs> นะชื่อรายการ
เห็นอะไรเห็นอะไร
ผมต้มมาม่าไว้ผมรีบขึ้นมาเลย
เห็นอะไร
ไม่รู้ผมผมเห็นแค่ไอจีเฉยผมไม่รู้ว่าผมเข้าทันหรือเปล่านะ
หืม
ผมขอไปไปปิดแก๊สก่อน
แดงคู่กูว่ากูว่าแดงคู่ ไม่ใช่ไม่ใช่คู่แล้วตอนนี้โดนสามไอสัตว์ กูอยู่นะไอแขกไปด้วยกันเนี่ยเฮียไหนไหนไหนนะไปตายด้วยกัน โดนอีกใบเฮีย ไม่เป็นไรไอสัตว์โดนอีกใบก็ นู่นน่ะเจอกันทำงานยาวๆ เฮ้ยนายกนายกตัวนี้ดูช่องกูด้วยนายกตัวนี้ดูช่องกูประจำด้วย ไอ้ปวดตาว่ะ ปิดกล้องได้ไหมเนี่ย เข้าไปเสือกก็ไม่ได้ ใช่มันมาไหมนายก
ห้าหมื่นเนี่ยแห้ง
หืม
แล้วว่าค้าเพนอะไรเสร็จเดี๋ยวจะไปไปทอมอีกรอบ ค่อยไปนอน
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
ไปไปทอมเลยปะ ไม่รู้อ่ะ
ผมนะครับสิบดวงครับเอสดูแล้วเงียบไปนะ
ถ่ายรูป
ไอจูเองโดนซอยจูไอจู
ขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ